ลิซ่าปารีสอะไรดีๆที่ตื่นเต้น Crazy Horse ปารีสจะลุกเป็นไฟ คาด Celine มีนัดกับลิซ่า สื่อตีข่าวยอดขาย Celine พุ่งเท่านี้หนีไปไหนไม่ได้แล้ว สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ เรามาอัปเดตข่าวสั้นกันหน่อย กับปารีสปาใจนะคะ ใกล้ถึงวันแล้วนะคะ กับ Crazy Horse Paris ที่น้องลิซ่าแห่ง BLACKPINK ที่จะเตรียมโชว์นะคะ ที่คาบาเล่ลุลาแห่งนี้ เริ่มเลยค่ะ อึ้งทึ่งหวีดให้หนัก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ กันยายนที่ถึงนี้ คืออีกไม่กี่วันข้างหน้า ลิซ่าก็จะกลายเป็นศิลปินจากวงการอุตสาหกรรมเคป๊อปคนแรก ที่ขึ้นแสดงที่คาบาเล่ลุราแห่งนี้ ระดับตำนานของฝรั่งเศส ว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่เก่าแก่นะคะ และสืบทอดกันมานานมากๆ แฟนๆต่างก็ลุ้นแล้วว่าลิซ่านี้นะคะ จะมาในคอนเซปต์ไหนณ ปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังไม่มีคลิปวิดีโอการ spoil ออกมาเลยละค่ะ ถึงการซ้อมณปัจจุบันก็ตั้งแต่พี่ๆนักแสดงโชว์ได้มีการลงสตอรี่นะคะ ว่ากำลังซ้อมกันอยู่ นอกเหนือจากน้องลิซ่าได้มีการลงคลิปโซโล่ Money ค่ะ ต่างก็ทำทีมงานอึ้งทึ่งหนักมาก เริ่มเลยนะคะ อีกไม่กี่อึดใจ ปารีสช่วงนี้นะคะ มีอะไรให้แฟนๆได้ตื่นเต้นตลอด น่าจับตามองตลอดเลยละค่ะ นอกเหนือจาก Crazy Horse Paris แล้วลิซ่ามีอะไรอีกไหมนะคะ ที่ฝรั่งเศสก็มีแฟนๆบางส่วนได้มีการทวิตข้อความนะคะว่าเดือนตุลาคมนี้ลิซ่า X Celine เริ่มเลยละค่ะ นี่ก็ปลายเดือนกันยายนแล้ว ต้นเดือนตุลาคมนี้นะคะ กับ Celine เราก็มารอดูกันได้เลยละค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่ามีงานอะไรไหมนะคะ หรือว่าจะเป็นการปาร์ตี้ดินเนอร์มื้อค่ำแบบ private อะไรประมาณนี้ไหมช่วงนี้กับ Paris Fashion Week นะคะ ลิซ่าก็ไม่ได้ออกงาน เราก็มารอดูกันต่อไปค่ะ ทั้งกับ Bvlgari และ Celine นะคะ ในส่วนของ Celine นี้นะคะ สื่อต่างก็ตีข่าวลงข่าวบอกว่าทำยอดขาย Celine เพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เกินกว่ามาตรฐาน สองพัน ล้านดอลลาร์ ตามที่ประธาน Bernard Arnault นะคะ ประธานและ ซี อี โอ ของ แอล วี เอ็ม เอช ซึ่งเขาก็เป็นคุณพ่อของ ซี อี โอ เฟเดริก อาร์โนค่ะ เขาได้มีการกำหนดไว้ สี่ ปี เป็นการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยได้รับแรงผลักดันนะคะ จาก Global Brand Ambassador ดังระดับโลก ลิซ่า BLACKPINK นั่นเองล่ะค่ะ ทั้งแบรนด์หลักนะคะ ก็คือยังไม่หายไปไหนแน่นอนค่ะ ก็ในอนาคตนะคะ จะมีแบรนด์ตัวไหนบ้าง เราก็มารอดูกันต่อไปค่ะเช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ